เรื่องเกี่ยวกับที่จอดรถคนพิการเพิ่มเติมอีกนะครับเมื่อวานนี้
ค่ะ
ก็คงทราบแล้วนะครับนำเสนอไปเป็น Share of the Day เมื่อวันก่อนล่าสุดมีอีกคลิปหนึ่งชื่อคลิปคนเห็นแก่ตัวใช่ไหม
โดยสมาชิก Facebook ที่ใช้ชื่อว่าจินดานวลละองนะคะความยาว 54 วินาทีโพสต์คลิปนี้ลงไปค่ะเป็นลักษณะภาพผู้ชายสวมเสื้อสีเหลืองนั่งวีลแชร์กำลังบ่นถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณที่จอดรถคนพิการที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะมีรถคันหนึ่งไปจอดคร่อมเลนที่จอดรถของคนพิการค่ะเลยทำให้คนพิการตัวจริงซึ่งมีป้ายสัญลักษณ์คนพิการแล้วก็คนนั่งวีลแชร์บนสีคนนั่งวีลแชร์สีขาวบนพื้นหลังสีน้ำเงินที่แปะอยู่ที่บริเวณประตูคนขับเนี่ยนะคะรถเลยเข้าจอดไม่ได้ก็ต้องถอยเข้าถอยออกอยู่ในคลิปเนี่ยหลายครั้งนะคะคนที่นั่งวีลแชร์ที่ปรากฏในคลิปเนี่ยต้องพยายามบอกให้รถคนพิการเข้าจอดในช่องให้ได้ค่ะ คือมีคันหนึ่งไปคล่อมอยู่คุณผู้ชมจะเห็นหน้าคันทางด้านซ้ายเนี่ยค่ะคล่อมอยู่ทำให้รถคนพิการตัวจริงเนี่ยค่ะ เข้าจอดที่ช่องจอดไม่ได้นะคะ
คือต้องถอยเข้าถอยออกหลายครั้งนะฮะ
นอกจากคลิปนี้แล้วนะคะก็ยังมีภาพนิ่งเป็นเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงความยากลำบากในการขึ้นลงจากรถของผู้พิการค่ะถ้าหากว่าถูกรถคนอื่นจอดคร่อมเลนแบบนี้นะคะโดยมีข้อความระบุว่าตอนกลับบ้าน 14:45 น.เจอผู้จอดรถไร้จิตสำนึกที่คนปกติชอบเบียดเบียนที่จอดรถคนพิการแล้วทำให้คนพิการขึ้นรถลำบากรปภ.บอกห้ามจอดแต่อ้างว่าจอดกินข้าวแป๊บเดียวแป๊บเดียวของท่านทำคนอื่นเดือดร้อน
นั่นแหละท่านผู้ชมครับ โอ้โห
ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอีกนะคะเมื่อวานนี้
เราต้องดูกฎหมายหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับอาจจะได้เกิดความชัดเจน สำหรับผู้พิการหรือทุพพลภาพหรือคนชราจะมีกฎหมายอยู่นะครับข้อ 12 อาคารจะต้องจัดให้มีที่จอดรถสำหรับผู้พิการหรือทุพพลภาพและคนชรา อย่างน้อยตามอัตราส่วนดังต่อไปนี้ ถ้าอาคารมีจำนวนที่จอดรถ10 คันแต่ไม่เกิน50 คัน ต้องให้มีที่จอดรถสำหรับผู้พิการหรือทุพพลภาพหรือชราอย่างน้อย1คัน ถ้าจำนวนที่จอดรถของอาคารตั้งแต่51คันแต่ไม่เกิน100คันต้องมีอย่างน้อย2คัน
ค่ะ
ถ้า101คันขึ้นไปต้องมีอย่างน้อย2คันและเพิ่มอีก1คันสำหรับทุกๆจำนวนรถ100คันที่เพิ่มขึ้น เศษของ100คัน
ถ้าเกินกว่า50คันให้คิดเป็น100คันไปเลยนะคะ
อันนี้แปลว่ากฎหมายกำหนดให้อาคารซึ่งมีที่จอดรถจะต้องจัดที่จอดรถคนพิการหรือทุพพลภาพหรือคนชรา และความจริงเพื่ออำนวยความสะดวกให้คนพิการเนี่ยกฎหมายข้อ 12 ยังเขียนด้วยนะครับว่าที่จอดรถสำหรับผู้พิการหรือทุพพลภาพหรือคนชราให้จัดไว้ใกล้กับทางเข้าออกอาคารให้มากที่สุด
มีลักษณะไม่ขนานกับทางเดินรถมีพื้นผิวเรียบมีระดับเสมอกันและมีลักษณะรูปผู้พิการนั่งเก้าอี้ล้ออยู่บนพื้นของที่จอดรถด้านที่ติดกับทางเดินรถด้วย
นั่นแหละฮะ ลักษณะเนี่ยนะครับก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่าจะต้องทำอะไรอย่างไร เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคนพิการ ต่อไปนี้คงจะเป็นประเด็นกันพอสมควรเนี่ยน้องไบรท์
ใช่ค่ะ
นะฮะ อันนี้คือคลิปล่าสุดใช่ไหม
คลิปใหม่เมื่อวานนี้
เราย้อนกลับไปเมื่อวาน